สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ Weekly Personal Growth หรือ All You Need to Know ทุกๆเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองและการดูแลจิตวิญญาณของเราค่ะ ขอให้เป็นพลังงานที่ดีผ่านจากหน้าไพ่ค่ะ แต่พลังงานเป็นเพียงแค่กระแส เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่ไพ่จะสื่อสารออกมาอาจจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี้ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของ ส่วนตัวเราจะกลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่า ยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่สารของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเก็บเรื่องราวพวกนี้เอาไว้มาใส่ในใจเรา เนื่องจากว่าทุกๆความคิดมันเป็นความจริงเสมอค่ะ Thoughts จะทำให้ทุกๆอย่างมันเป็น reality ของเราจริงๆค่ะ ป่านใช้ Healing Light Tarot ค่ะ Weekly Personal Growth ค่ะ อืม ใบแรกที่ได้ลงมาเป็น Six of Wands ค่ะ คู่กับ Ace of Cup พลังงานค่อนข้างไปในทิศทางที่อยากจะให้เราดูแลความรู้สึกของตัวเราเอง เช่นเดียวกับในคลิป Love Reading นิดๆหน่อยๆเลยอะค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอ่ะผู้ชมก็เป็นกลุ่มเดียวกันแหละ แล้วก็มาฟังคลิปนี้ต่อ หรือว่าฟังคลิปนี้แล้ว แล้วค่อยไปฟังคลิป Love Reading ต่ออะไรประมาณนี้อะค่ะ เนื่องจากว่า Six of Pentacle เอ้ย Six of Wands กับ Six อ่า Six of Wands กับ Ace of Cup พูดในมุมที่อยากจะให้เราเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่ใกล้ตัวเราที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์อื่นที่เรากำลังแสวงหาจากคนที่ยังไม่ให้เราอยู่อะไรประมาณนี้ อย่างเช่นว่าอ่ะเรามีครอบครัวที่เคารพความสุขของเราจริงๆ เป็นห่วง เป็นใยจิตใจของเราจริงๆ มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราจริงๆ คนที่เห็นคุณค่าของเราแล้ว อยู่ใกล้ตัวเราแล้วอ่ะ เขายังเป็นคนที่สำคัญสำหรับเราเอง จริงๆ แล้วเราเคยให้ความสำคัญกับเขาบ้างหรือยัง หรือ เราให้ความสำคัญกับตัวเราเองบ้างหรือยังในกรณีที่อ่ะเราอาจจะไม่ได้มีเพื่อนเยอะขนาดนั้น เราอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวของเราขนาดนั้น แต่ว่า Six of Wands อะค่ะ มันคือมุมที่เรารู้หรือยังว่าเราสามารถเป็น victories ของตัวเราเองได้ เรารู้หรือยังว่าเราสามารถเป็นเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จ เป็นสิ่งที่ดีที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองได้ เราสร้างความสัมพันธ์ที่มันน่ารักระหว่างตัวเรากับจิตใจเราหรือยัง หรือแบบบางทีเรายังเหมือนแบบมีความคิดมาก ยังมีความทำร้ายร่างกายเราด้วยการคิดเยอะ กินเยอะ <laughs> หรือใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่มันสุดโต่งเกินไป แล้วเราลืมไปว่าเฮ้ยเราก็ต้องรักตัวเราเองเหมือนกัน หรือเราสุดโต่งกับคนรอบข้างที่เขารักเรามากๆ แล้วเราก็ลืมไปว่าเฮ้ยเขาเขาก็คงเสียน้ำใจอะไรบางอย่าง เหมือนกันถ้าหากว่าเราเหมือนแบบทำอะไรในมุมที่มันไม่น่ารัก แล้วเราคิดถึงแต่คนที่อยู่ห่างไกลตัวเราอะไรประมาณนี้อะค่ะ อืม เนื่องจากว่ามันมี Page of Cup อยู่ในพลังงานของเราอาทิตย์นี้อย่างสม่ำเสมออะ มันคือคนที่ คนที่เรารู้สึกว่าตัวเล็กอะ คนที่เราที่เรา คนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ให้ค่า ไม่ให้ความสำคัญเขา แต่เขาถือความรู้สึกอะไรบางอย่าง เขาถือ Ace of Cup เอาไว้อยู่อะ เขาถือสิ่งที่รู้สึกว่าเขาให้เราดีที่สุด เขา take care เราดีที่สุด เขานึกถึงเราในมุมที่เขาจริงใจกับเราที่สุดอะ แต่เราลืมไปว่าเขามีคุณค่าในความจริงใจ ในความ ความซื่อสัตย์ ในความบริสุทธิ์ใจที่เขามีให้กับเราอยู่ แล้วเรา take care คนคนนี้ไม่ดีเลยอะ คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นในมุมของครอบครัวหรือเพื่อนใกล้ตัวหรืออะถ้าเรามีใครที่แอบรักแอบชอบเราอยู่ก็อาจจะพูดถึงในมุมนั้นก็ยังได้อะค่ะ เพียงแค่ว่าตัวเราเองอะดันมอง เอาอย่างนี้ มันจะมี quote หนึ่งที่บอกว่าเวลาเรามองตัวเราเองยังไงอะเราก็มองโลกนี้เป็นอย่างนั้นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามี The Moon นะคะ เรามี of อ่า Seven of Pentacle กับหัว แล้วเรามีอาการของคนที่ throat จักระบล็อกอะเรามีอาการของคนที่ยังไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเราเอง ยังไม่ซื่อสัตย์กับใจของตัวเราเองได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิด หรือ หรือพูดแล้วแบบมันตรงกับสิ่งที่เราคิดเกินไปแล้วมันส่งผลกระทบให้กับคนอื่น อย่างเช่นแบบว่าว่าร้ายคนอื่นดุด่าโกรธคนอื่นอยู่พูดจาแบบเสียงแข็งใส่คนอื่นอยู่อะไรประมาณนี้อะค่ะ The Moon กับ Seven of Pentacle กลับหัวยังโชว์ให้ป่านรู้สึกได้ว่าหลายๆคนที่ชมคลิปนี้ยังติดอยู่กับโลกส่วนตัวของเราหรือปัญหาส่วนตัวของเราที่มันส่งผลกระทบให้กับคนอื่นได้อะอย่างเช่นคำที่ป่านแนะนำให้ฟังเลยว่าเฮ้ยถ้าเรามองเห็นตัวเราเป็นยังไง อย่างเช่นเรามองเห็นว่าตัวเราเองยังเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในบางด้าน ยังมีความกลัวในบางเรื่อง ยังติดขัดกับบางมุมในชีวิตอยู่อะเราก็จะมอง คนอื่นผ่านตานั้นของเราอะผ่านสายตาของคนที่แอบมีความกังวล แอบมีความ น้อยเนื้อต่ำใจ แอบมีความโกรธ แอบมีความเกลียดกับโลกภายนอกกับคนข้างๆเรา แล้วการส่งต่อพลังงานพวกนั้นนะคะ มันทำให้ Page of Cup หรือคนที่รักเราจริงๆ สนใจเรา take care เราจริงๆอยู่อะ รู้สึกว่า สิ่งที่เขาให้ไปมันบริสุทธิ์ที่สุด แต่ทำไมเขาได้กลับมาในในมุมที่มันทำให้เขาเสียใจ มันทำมันมันเป็นมุมที่ทำให้เขาน้อยใจอะถ้ายกตัวอย่างให้ฟังได้ง่ายๆอะมันมักจะเป็นตัวอย่างของการที่อย่างเช่น เรามีครอบครัวเรามีพ่อแม่ที่เป็นห่วงเป็นใยเรามากๆ ถามว่ากลับกี่โมงกลับดีๆนะ จะไปไหนกันยังไงกับใคร เพราะว่า เขาเป็นห่วง well-being ของเราอะเขาเป็นห่วงเราจากใจอะเขาไม่จำเป็นจะต้องผูกความกังวลเนี้ยของคนคนเนี้ยของลูกเขาคนเนี้ยไว้กับตัวเขาเองเลยด้วยซ้ำไปอะ แต่เราดันรู้สึกว่าแม่งน่ารำคาญว่ะทักอีกแล้วเป็น สนใจอีกแล้วจะไปไหนก็เรื่องของกูสิวะอะไรอย่างเงี้ยมันมันคือเสียงที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้ในหัวที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเนาะอืมแต่ว่าเราลืมคิดไปว่าแบบแบบที่ป่านบอกเลยอะว่าเขาเป็นใครทำไมเขาต้องเอาภาระของเรามาผูกเพื่อให้เขาเกิดความกังวลอะ อืมนี่คือสิ่งที่ มันเป็นเบสิกที่สุดของเรื่องพลังงานของเรื่องจิตใจแล้ว แล้วมันแต่คนปลดบล็อกไม่ได้อะเออเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจจริงๆว่า เราอะกลัวอะไรบางอย่างอยู่ เรายังไม่เปิดใจจริงๆให้กับคนรอบข้างตัวเราเองอยู่ เพราะว่า บางทีอะสมมุติว่า เขาทักมาเขาเป็นห่วงทำไมกลับบ้านดึกจัง เรามีความกลัว เรายังมีความรู้สึกที่ลึกๆเราไปผูกกับว่าที่เขาทักมาว่าทำไมกลับบ้านดึกสมมุติให้ฟังเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปลิงก์กับความที่เรารู้สึกว่าเราไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินการงาน ออกไปเที่ยว ออกไปสังสรรค์ทำไมไม่ตั้งใจทำงาน เราผูกตัวเองกับปมเล็กๆลึกๆที่เรารู้สึกว่าเราเป็นใครอะ แล้วมันทำให้เรามองผ่านทุกปมปัญหาของตัวเราอะ ออกไปหาคนอื่น ทำให้เกิดความเกลียดชังกับคนในครอบครัวคนรอบข้างคนอะไรอย่างเงี้ยได้จริงๆอะค่ะ อืม แต่ใบสุดท้ายที่ได้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของ Hermit กลับหัวอะ มันเป็นในเรื่องของคนที่อยากจะให้ออก action อีกนิดหน่อยอะ ไม่ว่าจะเป็น action ในมุมที่ว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนที่เป็น Page of Cup อย่างเช่นอะ ไม่ได้เหมือนแบบใส่ใจครอบครัวเพื่อนใกล้ตัว หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นห่วงเรา คนที่อยาก take care เรา คนที่แอบชอบเราอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องเปิดใจดูแลคนรอบๆข้างเหล่านี้นิดหน่อยอะค่ะ เราอาจจะต้อง appreciate เราอาจจะต้องรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คนที่เขารักเราโดยที่ไม่คาดหวังอะไร คนที่ยอมเหนื่อยเพื่อเราโดยที่ ไม่คิดอะไรอะ มากกว่านี้หน่อย อืม แต่บางทีอะบางทีอย่างสมมุติว่าครอบครัวเราพ่อแม่เราเป็นห่วงเรามากๆอะเราดันโมโหดันโกรธเขาด้วยซ้ำเราดันด่าเขากลับไปด้วยซ้ำว่าแบบทำไมต้องมายุ่งกับชีวิตเราทำไมต้องมา จู้จี้จุกจิกกับชีวิตเราเราโตแล้วอะไอ้คำว่าเราโตแล้วอะมันเป็นเพราะว่าลึกๆอะเราแอบรู้สึกแล้วว่าเรามีปมที่ เราก็รู้สึกว่ามันยังไม่โตอะไม่ว่าจะเป็นในมุมของความคิดอารมณ์การงานหรือการเงินอะมันทำให้เราสร้าง คำว่าเราโตแล้วขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเราเองในใน เหมือนแบบเพราะทุกคนรู้ว่าความคิดยังไงมันก็เป็นจริงอย่างนั้นนะ <laughs> เออเพราะฉะนั้นเราเลยสร้างแบบมุมความคิดอะไรบางอย่างเพื่อมา ให้เราเชื่อว่าเราก็เติบโตแล้วในบางทิศทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ป่านเชื่อว่าแม้กระทั่งตัวป่านเองอะ ยังติดปัญหา กับอะไรเล็กๆน้อยๆ กับการลืมหันมามองคนที่สนใจเราคนที่รักเราจริงๆเออโดยที่เราไม่แบบจือปากแล้วแอบแอบบ่นเขาแอบรำคาญเขาเลยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะเอะใจได้ไวขนาดไหนว่าเฮ้ย เออว่ะอีกมุมนึงเขารู้สึกอะไรยังไงอยู่หรือเรากำลัง self absorb absorb อะ self absorb คือการที่สนใจแต่เรื่องราวของเราสนใจแต่เรื่องที่เราสนใจแต่เราไม่สนใจคนรอบข้างตัวเราเองเลยอะไรประมาณนี้ค่ะอืม Starseed Oracle ค่ะ The Seven Star Sister ค่ะ Birthing Creation Tapestry of Life Expression ป่านพูดไปตั้งแต่แรกเลย คือความจริงตั้งแต่ทำคลิปนี้ รวมไปถึง Love Reading ที่ทำก่อนหน้าเนี่ย ป่านมี throat จักระบล็อกหน่อยๆอ่ะ พลังมันอึนมากๆตรงช่วงช่วงจมูกแล้วก็ช่วงคอค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอฟเฟกต์เสียงด้วยจริงๆด้วยซ้ำไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ป่านแนะนำไปแล้วว่าเฮ้ยมันถึงเวลาของการ พูดอย่างที่มันจะต้องพูดกับใครบางคน หรือสื่อสารกับคนที่เราไม่ค่อยสื่อสารหรือสื่อสารอย่างถูกต้องอะแทนที่จะเหมือนแบบว่าคิดมากตวาด น้ำเสียงไม่ดีใส่คนที่เขาแบบว่าเออ พูดดีๆกับเราเห็นค่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราเปลี่ยนแปลงวิธีการพูดเราเปลี่ยนแปลง expression หรือการแสดงออกของเราได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเล็กที่สุดจริงๆอะแล้วเราลืมคิดไปว่าแค่ปลายหางเสียงของเราก็อาจจะทำให้ใครบางคนรู้สึกเสียใจรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้อะแต่ว่าเราเราไม่ได้คิดอะเรามัวแต่คิดแต่ในมุมของเราเองอยู่ในมุมที่เรากำลัง แสดงออกออกไปด้วยความโกรธด้วยความรำคาญด้วยความ อยาก อยากจะ แสดงออกของเราอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ Work Your Light ค่ะ สีฟ้าออกเยอะจริงๆค่ะ อันนี้เป็นใบของมินทการเนาะ Longing for Home Belonging the Original Light Worker ความจริงที่ มันแวบขึ้นมาเราไม่ได้พูดในหัวตอนแรกคือ Seven Star Sister มันคือ Pleiades อะค่ะ Pleiades เป็น เหมือนจุดเริ่มต้นของ Light Worker หรือจุดเริ่มต้นของกลุ่ม Star Seed คนที่เชื่อว่าเฮ้ยเราเป็นผลผลิตมาจากดวงดาว ดาวเคราะห์หรือ ระบบอื่นๆก่อนที่จะลงมาอยู่บนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ย ป่านว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องค่อยๆกลับมาหา original ของการเป็น Star Seed หรือเป็นผลผลิตของดวงดาว สำหรับใครหลายๆคนก็ได้ค่ะ การเป็น original ของบุคคลที่เป็นผลผลิตของดวงดาวคืออะไร คนคือคนที่ เข้าใจการใช้ชีวิตของตัวเราและการเข้าใจการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างดีที่สุดอะค่ะ เออ เพราะว่าเราผ่านประสบการณ์มาเยอะ เราผ่านการเวียนว่ายมาเยอะแล้ว แล้วเราต้องเข้าใจว่าการเป็นเหมือนแบบ ดวงวิญญาณ <laughs> เป็นจิตวิญญาณที่ค่อนข้าง อิ่มตัวแล้ว ได้รับองค์ความรู้มาเยอะแล้วอะ มัน มันจะเป็นในทิศทางไหน เออ บางคนอาจจะตื่นช้า บางคนอาจจะตื่นไว บางคนอาจจะตื่นขึ้นมาแล้ว หาคำตอบไม่ได้ว่าการจะเป็นโอนโซ หรือการจะเป็นดวงวิญญาณที่เก่าแก่ หรือลืม หรือเพื่อแค่ให้จำความรู้สึกว่าเราเคยเป็นดวงวิญญาณที่เก่าแก่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้พัฒนาตัวเราเองในการอ่านหนังสือเยอะๆ ฝึกปฏิบัติเยอะๆ ฝึกเข้าใจชีวิตเยอะๆ ฝึกเข้าใจคนอื่นเยอะๆ มันจะทำให้เราแกร่งกล้า แล้วก็มีความสามารถในการ ในการเป็นคนที่พอดีสำหรับตัวเราเองได้จริงๆอะค่ะ แต่ในอนาคตป่านเชื่อว่าก็คงได้ได้ทำ personal growth หรือไอ้พวก soul growth ที่ป่านทำอยู่พวกเนี้ยในมุมนี้มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจริงๆ อืม เพราะเอาเข้าจริงแล้วตัว soul growth ที่ทำอยู่มันก็คือการสร้างตัวเราเพื่อให้เป็นคนที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเอง แล้วก็เพื่อคนอื่น เพื่อโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะ อืม บางคนอาจจะมีเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแต้มเก่าอะ แต้มเก่าของการที่เรามีพลังของการเป็นผลผลิตของดวงดาวมา เป็นโอนโซมาอะไรอย่างเงี้ย แต่แต้มเก่าของเรามันไม่ได้ทำให้เราโดดเด่นไปกว่าชาวบ้านเลยอะค่ะ ถ้าเราไม่เลือกที่จะปฏิบัติต่อ หรือถ้าเราไม่เลือกที่จะฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่เหมาะสมเพิ่มเติมจริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปอื่นๆ หรือในไลฟ์ New Moon Full Moon ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย